สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ดีใจมากคุณอเล็กซ์มาใช้บริการที่ร้านนะคะ วันนี้นะหลังจากที่ติดตามกันมานะคะ
ครับจริงๆผมติดตามพี่เขามากกว่า
อื
ดูตลอดทุกคลิปเลยนะครับโดยเฉพาะคลิปคลิปเดินแบบเสียดายมากไม่งั้นจะมาถอดเสื้อโชว์แล้ว
ม จะได้วันนั้นพลาด จริงเหรอฮะ วันนั้นไปไหนไปญี่ปุ่นใช่ไหม
ไปญี่ปุ่นครับพี่ครับ
ใช่เสียดายมากวันนั้นนะคะพี่เชิญเขามาเขามาด้วยแต่เขาไม่ว่าง
อ่าอันนี้คือขอส่งตัวแทนมาก่อนเพราะจริงๆขยี้ดังแก๊งเนี่ยอยากมา
แล้ววัน ใช่ ใครอ่ะ
ทุกคนอยากมาหมดไม่ว่าจะเป็นแบบหญิงแย้จิ๋วจิ๋วหรือว่าเพื่อนๆนะครับเขาอยากมาจัดเต็มที่นี่
อืม ใช่ค่ะรอบหน้านะปีหน้านะคะอย่าเพิ่งเลิกเล่น
ครับ
Socialcam กันก่อนนะคะ
<laughs> ไม่ได้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวพี่แจ็ค เออเขาจะเลิกเล่นกันเพราะคลิปนี้แล้วมั้ง
ครับแล้วก็วันนี้อยู่กับใครครับพี่นายนายแบบที่นี่ครับ
กับช่างบ๊อบ ค่ะอันนี้นะมีเจ้าที่ที่นี่ค่ะ
อ๋อเหรอครับพี่เขาบอกว่าที่เอาไม่ใช่ครับเขาบอกว่าที่นี่จะคัดช่างที่แบบหน้าตาดี
ไม่ใช่ผัวพี่นะคะ ไม่ใช่ ใช่
จัดเต็มแล้วก็ดูดี
อันนี้อุตส่าห์ไปซ่อนไว้หลังร้านแล้วนะคะ
เขาบอกว่าจะตัดผมให้ดูดีเนี่ยจะต้องให้ช่างที่ดูดีตัด
ใช่ดูดีมาก
ครับชื่ออะไรครับพี่บ๊อบครับ
ครับพี่บ๊อบ
วันนี้เดี๋ยวจะตัดทรงเล็กเป็นทรงไหนครับ
เดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวมาดูตอนหลังเออตอนที่ตอนเสร็จแล้วนะ
ครับ
after นะดูดู before before โอเคผมยาวมาก
ตอนนี้ความมา before ครับ
เดี๋ยวเจอกันนะคะ after
before นี่ตอนนี้เป็นเกาหลีออกแนวเกาหลีเหนือแต่อยากได้เกาหลีใต้
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันสวัสดีค่ะ
ต้องให้พี่เขาละ
สวัสดีค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ
สวัสดีครับ เห็นไหมครับหลังจากที่แบบผมยาวรุงรังแล้วก็ดูโทรมตอนนี้รู้สึกว่าหน้าตัวเองเริ่มสว่างขึ้นนะครับเห็นไหมครับบอกว่าตัดผมเปลี่ยนชีวิต
ช่างบ๊อบจัดให้นะคะหันหลังนิดนึงค่ะหันหลังอเล็กหุ่นดีมาก
ครับ ครับ
คนหน้าตาดีมากทำให้ พูดเออเดี๋ยวมีเคล็ดลับนิดนึงนะเออโอเคผมแบบนี้นะครับโอเคมากๆเคล็ดลับนิดนึงค่ะผู้ชายถอยๆไปนิดนึงนะคะนะคะผู้ชายคนไหนที่จะเลือกคู่ครองนะคะผู้ชายที่ตูดฟีดๆตูดปอดๆอย่างนี้นะคะ
ครับ อันนี้ตูดฟีบนะพี่
อืม
เดี๋ยวผมนึกว่าดูผม
ไม่
ตอนแรกผมตกใจแบบหันหลังนึกว่าแบบพี่พี่แจ็คจะโฟกัสที่ผมนะครับแต่ว่าโฟกัสที่ตูดฟีบนะครับ
ไม่ไม่ใช่ นี่ค่ะคนไหนที่ตูด
แล้วพี่แจ็คอะครับเป็นไงบ้างครับตูด
ตูดผายค่ะ
คนตูดผายก็บอกว่าเป็นพี่
จิ๋มเล็ก
เอาละครับนี่เรามาตัดผมนะครับแต่เราโฟกัสที่ส่วนอื่นกัน
ค่ะ
แนะนำเลยสำหรับใครที่มาเนี่ยคืออเล็กเป็นคนที่นานๆทีจะตัดผมสั้นแต่วันนี้เรามีความรู้สึกแล้วว่าพอตัดสั้นแล้วแบบคือหน้าเราเปลี่ยน
ค่ะ ดีกว่าเนาะ
คือมันมันดูดีมันดูโอเคมากใช่
มันดูสดใสเพราะว่าหุ่นเขาเป็นสปอร์ตไงนะ
อ่าครับ
ช่างบ๊อบให้นะคะจัดให้นะคะ
คนนี้นะครับ
วันหลังมาใช้บริการนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ